การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งร้อยแปดเลขรวยทุกท่านค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นสูตรการคำนวณ สูตรหลักสิบบนนะคะ เจ็ดงวดแอดมินลงให้ใหม่สำหรับงวดนี้นะคะ โดยสูตรการคำนวณจะใช้หลักร้อยบวกสิบล่างสองครั้งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สูตรการคำนวณปักหลักสิบบนเจ็ดงวดนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะคำนวณไปพร้อมๆกันให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ใช้หลักร้อยบวกสิบล่างสองครั้งคือศูนย์บวกสามบวกสามนะคะ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามได้หก นำหกมาบวกกับเลขคงที่คือเลขหนึ่ง สาม หนึ่ง หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งค่ะ เลขเด่นเจ็ดศูนย์หนึ่ง ผลการออกรางวัลสามตัวบนออกสี่ศูนย์สี่ค่ะ งวดนี้หลักสิบบนเข้าที่เลขศูนย์ ต่อไปใช้สี่บวกสี่บวกสี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง นำเลขสองมาบวก สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดค่ะ เลขเด่นสามหกเจ็ด ผลการออกรางวัลสามตัวบนออกหกหกหนึ่ง งวดนี้นะคะ หลักสิบบนเข้าที่เลขหก ต่อไปใช้หกบวกสี่บวกสี่ค่ะหกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกสี่ได้สิบสี่ นำเลขสี่มาบวก สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าค่ะ ได้เลขเด่นห้าแปดเก้า ผลการออกรางวัลนะคะ สามตัวบนออกเก้าเก้าสี่ หลักสิบบนเข้าที่เลขเก้าค่ะ ต่อไปใช้เก้าบวกแปดบวกแปด เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดได้ยี่สิบห้าค่ะ นำเลขห้ามาบวก ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ ใส่ศูนย์เลขเด่นหกเก้าศูนย์ ผลการออกรางวัลนะคะ สามตัวบนออกสามศูนย์สาม หลักสิบเข้าที่เลขศูนย์ค่ะ งวดต่อไปใช้สามบวกเจ็ดบวกเจ็ด สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ดค่ะนำเลขเจ็ดมาบวกเจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองเลขเด่นแปดหนึ่งสองผลการออกรางวัลสามตัวบนออกหกสองแปดงวดนี้ หลักสิบเข้าเลขสองค่ะ ต่อไปหนึ่งอ่ะ หกบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนำแปดมาบวกแปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งได้สามค่ะเลขเด่นเก้าสองสามผลการออกรางวัลนะคะสามตัวบนออกสามเก้าห้าหลักสิบเข้าที่เลขเก้าค่ะ ต่อไปใช้สามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้านำห้ามาบวกเลขคงที่ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ค่ะเลขเด่นหกเก้าศูนย์ผลการออกรางวัลนะคะสามตัวบนออกสามศูนย์เจ็ดงวดนี้เข้าที่เลขศูนย์ค่ะ หลักสิบนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาคำนวณสูตรนี้นะคะในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ ใช้หลักร้อยบวกสิบล่างสองครั้งคือสามบวกเก้าบวกเก้า สามบวกเก้าได้สิบสอง สิบสองบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ดค่ะ นำเลขหนึ่งมาบวกเลขคงที่หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกค่ะเลขเด่นสองห้าหก อันนี้นะคะจะเป็นสูตรหลักสิบบนนะคะ นำมาลงใหม่สูตรนี้เดินมาเจ็ดงวด หนึ่งในสามตัวนี้เลขไหนจะมาให้เห็นหรือไม่เลขไหนโดนใจเพื่อนๆคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับสูตรหลักสิบบนในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีค่ะ